คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติข้อ 6 มาตรการสำคัญด้านพลังงาน ดังนี้ 1 แนวทางการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน 2 ขยายอายุโรงไฟฟ้าน้ำพอง 3 บริหารจัดการโรงไฟฟ้าแม่เมาะ 4 ลดค่าไฟบ้านที่อยู่อาศัย 5 กำหนดราคาขายไฟประเทศเพื่อนบ้าน 6 ยกเลิกแผนแยก SO คุณพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.โดยมีรักษาการนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมซึ่งมีการพิจารณาวาระสำคัญด้านพลังงานดังนี้เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2568 เรื่องการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเพิ่มเติมสำหรับกลุ่มที่ไม่มีต้นทุนเชื้อเพลิงและขยะอุตสาหกรรมตามแผนการเพิ่มการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดสำหรับปี 2566 ถึง 2573 โดยมีมติคือ 1. โครงการพลังงานลมเนื่องจากการอ้างอิงราคาที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.ดำเนินการมีราคาที่สูงกว่าอัตรา FIT สำหรับการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเพิ่มเติมจึงให้ดำเนินการในขั้นตอนของการลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าต่อไปและให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.พิจารณาปรับกรอบเวลาในการทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าและขยายกำหนดวันจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์หรือ SCOD ไม่เกินปี 2573ส่วนโครงการพลังงานแสงอาทิตย์มอบหมายให้ 1.1 คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ. 1.2 การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ. 1.3 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟภ. 1.4 การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.และ 1.5 สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.ดำเนินการเจรจาอัตราค่าไฟฟ้ากับผู้ประกอบการเอกชนที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ประกาศรายชื่อและให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตพิจารณาเสนออัตราค่าไฟฟ้าสำหรับใช้เจรจาโครงการพลังงานแสงอาทิตย์โดยอ้างอิงราคาโครงการ solar floating ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้ดำเนินการและ ปรับเพิ่มสมมติฐานให้สอดคล้องกับต้นทุนการดำเนินการของภาคเอกชนโดยดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 45 วันนับแต่วันที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.มีมติและมอบหมายให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.พิจารณาปรับเงื่อนไขสัญญาและขยาย COD เช่นเดียวกันกับโครงการพลังงานลมเพื่อใช้สำหรับการดำเนินการต่อไปสำหรับโครงการที่ปรับลดราคาลงตามการเจรจาทั้งนี้สำหรับโครงการที่ไม่ปรับลดราคาตามการเจรจาให้รายงานผลให้คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.พิจารณาต่อไป 2. การขยายอายุการเดินเครื่องโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมน้ำพองชุดที่ 1 และ 2 ออกไปอีก 6 ปีตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2569 ถึง 30 กันยายน 2574 เพื่อให้สอดคล้องกับอายุสัญญาซื้อขายก๊าซธรรมชาติและรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งนี้การขยายอายุการเดินเครื่องครั้งนี้จะช่วยลดต้นทุนการผลิตไฟฟ้าสุทธิได้ประมาณ 18,358 ล้านบาท ตลอดระยะเวลา 6 ปี อีกทั้งยังเป็นการใช้ทรัพยากรภายในประเทศให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยที่ประชุมได้มอบหมายให้สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.นำเรื่องดังกล่าวบรรจุในร่างแผนพัฒนา กำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย ฉบับใหม่ตามขั้นตอนต่อไป 3. แนวทางบริหารจัดการโรงไฟฟ้าแม่เมาะเพื่อทดแทนโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าแม่เมาะทดแทนเครื่องที่ 8 และ 9 โดยกำหนดให้ 3.1 เลื่อนแผนการปลดโรงไฟฟ้าแม่เมาะเครื่องที่ 8 และ 11 จากวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ไปเป็นวันที่ 31 ธันวาคม 2574 หรือกระทั่งการปรับปรุงเครื่องที่ 12 และ 13 จะแล้วเสร็จโดยประมาณปี 2574 และ 2 ดำเนินการปรับปรุงโรงไฟฟ้าแม่เมาะเครื่องที่ 12 และ 13 พร้อมเลื่อนแผนการปลดออกไปจนถึงปี 2591 โดยจะหยุดเดินเครื่องชั่วคราวหรือไม่จ่ายไฟเข้าระบบระหว่างการปรับปรุงในช่วงปี 2569 ถึง 2574 แนวทางนี้จะช่วยลดการลงทุนกับใช้ทรัพยากรภายในประเทศอย่างคุ้มค่าลดการนำเข้า Spot LNG และลดผลกระทบค่าไฟฟ้าต่อประชากรพลเมืองไทยโดยคาดว่าจะสามารถลดค่า FT ได้ประมาณ 3 บาท 67 สตางค์ต่อหน่วยหรือคิดเป็นมูลค่าลดลงราว 9,566 ล้านบาทต่อปีนอกจากนี้ที่ประชุมยังได้มอบหมายให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเสนอเรื่องขอยกเว้นการปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 เกี่ยวกับโครงการโรงไฟฟ้าแม่เมาะทดแทนเครื่องที่ 8 และ 9 พร้อมทั้งมอบหมายให้สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานบรรจุแนวทางดังกล่าวไว้ในร่างแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าฉบับใหม่ต่อไป 4. แนวทางการลดค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัยแบบอัตราปกติ โดยให้ชำระค่าไฟฟ้าไม่เกินอัตราค่าไฟฟ้าที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประกาศเรียกเก็บตามรอบ FT ในแต่ละรอบ โดยเริ่มตั้งแต่งวดเดือนกันยายนถึงธันวาคม 2568 เป็นต้นไป ซึ่งในงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคม 2568 อยู่ที่หน่วยละ3.94 บาท ทั้งนี้มอบหมายสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานและคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานพิจารณาทบทวนการกำหนดช่วงการใช้ไฟฟ้าที่จะได้รับสิทธิส่วนลดให้ครอบคลุมผู้ใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่ประเภทบ้านที่อยู่อาศัยเพื่อคงวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพและลดภาระการอุดหนุนเกินจำเป็นทั้งนี้ให้สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานพิจารณาปริมาณหน่วยการใช้ไฟฟ้าขั้นสูงสำหรับบ้านที่อยู่อาศัยควรต้องชำระค่าไฟฟ้าสูงกว่าอัตราที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประกาศในแต่ละรอบตั้งแต่ 400 หน่วยต่อเดือนขึ้นไปว่าควรมีปริมาณการใช้ไฟฟ้าขั้นสูงไม่เกินเดือนละกี่หน่วยและปริมาณการใช้ไฟฟ้าส่วนที่เกินปริมาณหน่วยขั้นสูงนั้นจะคิดอัตราค่าใช้ไฟฟ้าเท่าใดโดยให้นำผลการพิจารณาไปหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานให้ได้ข้อยุติโดยเร็ว 5. การกำหนดราคาจำหน่ายไฟฟ้าแก่ประเทศเพื่อนบ้านที่ประชุมยังได้มีมติให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตและการไฟฟ้าภูมิภาคเป็นผู้ดำเนินการตามมติคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติปี 2558 อย่างเคร่งครัด และเห็นชอบแนวทางปรับปรุงราคาสำหรับสัญญาในอนาคต เพื่อไม่ให้เป็นภาระต่อต้นทุนค่าไฟฟ้าของประเทศ และเป็นธรรมต่อประชากรพลเมืองในประเทศ โดยกำหนดชัดเจนว่าราคาจำหน่ายไฟฟ้าให้ประเทศเพื่อนบ้านจะต้องไม่ต่ำกว่าราคาที่จำหน่ายให้ประชากรพลเมืองภายในประเทศ ทั้งนี้คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติยังได้มอบหมายให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกันศึกษาแนวทางการกำหนดราคาที่เหมาะสมและนำเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติต่อไป 6. การแยกศูนย์ควบคุมระบบไฟฟ้าหรือ System Operator หรือ ESO ซึ่งคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเคยมีมติให้แยก ESO ออกมาเป็นนิติบุคคลใหม่ที่เป็นอิสระจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 อย่างไรก็ตามพบว่า ESO ภายใต้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือ Ring Fence เหมาะสมกับโครงสร้างอุตสาหกรรมไฟฟ้าของไทยในรูปแบบ ESB หรือ Enhanced Single Buyer และสอดคล้องกับมาตรฐานสากล อีกทั้งยังสามารถบริหารจัดการระบบไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพและรักษาความมั่นคง ที่ประชุมจึงยกเลิกมติเดิมของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ให้แยก ESO เป็นนิติบุคคลออกจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต และที่ประชุมยังได้รับทราบผลโครงการนำร่อง Demand Response หรือ DR เมื่อปี 2565 ถึง 2566 และมีมติเห็นชอบแนวทางพัฒนามาตรการ DR ดังนี้ 1. ให้ดำเนินโครงการ DR ต่อเนื่องเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้เข้าร่วมและพัฒนาไปสู่ธุรกิจเชิงพาณิชย์ในอนาคต โดย DR จะช่วยลดการสร้างหรือเดินเครื่องโรงไฟฟ้าในบางช่วงลดการนำเข้า LNG และสอดคล้องกับแผน PDP ฉบับใหม่ 2. ให้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการภายใต้คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขอัตราค่าตอบแทนและติดตามผลการดำเนินงานโดยอัตราค่าตอบแทนต้องไม่สูงกว่าต้นทุนโรงไฟฟ้าหรือไฟฟ้าจาก LNG เพื่อช่วยลดค่าไฟโดยรวมของประเทศและ 3. มอบหมายให้คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานดำเนินการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการสั่งเรียกมาตรการ DR ตามเป้าหมายตามแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยฉบับใหม่และมอบหมายคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานบรรจุค่าใช้จ่ายผลตอบแทน DR ตามเป้าหมายรายปีในแผน PDP ฉบับใหม่เข้าในค่าไฟฟ้าฐานต่อไปและสุดท้ายที่ประชุมได้รับทราบการดำเนินการตามมติคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 เกี่ยวกับการบริหารจัดการพูลก๊าซของประเทศหรือ Pool Manager ว่าได้ดำเนินการแยก Pool Manager เป็นอิสระจากการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยแล้วโดยไม่จำเป็นต้องแยก Pool Manager เป็นนิติบุคคล